ลองดูทหารข้ามั่ง องครักษ์ ขายแตงโมให้ดูดิขายแตงโมดิให้คนสนใจซื้อ
สวัสดีประชาชนทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องคนไทยนะที่รักที่เคารพนะครับวันนี้อะไร เป็นรายการวะโถ่เอ้ย กินไม่ได้แตงโมเนี่ยฮะ ชาวไร่ชาวนาจะอยู่ได้ไหมฮะ ไม่ช่วยอุดหนุนจะใครแล้วก็ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยวะถามหน่อย โถ่เอ้ยแต่จริงๆเลยเชียวอ้าวช่วยกันหน่อย
อ่ะ ไปพวกเราไป
ไปไหนอะ
ไปติดคุก
เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ เอ็งจู่ๆเอ็งเดินออกมางี้ได้ไงเขากำลังคุยกันอยู่เรื่องนี้เฮ้ยเอ็งทำไม่ถูกนะเว้ย
กลับที่ฟัง ยังไปไหนก็ไม่ได้
อ้าว
ฉันเห็นหมดแล้ว
จ่าเนี่ยทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
ฉันไม่ใช่จ่าแดบ
อ้าว
บอกทุกคนไว้เลยนะ
เอ็งเป็นใครหรือ
ทุกคนทำทุจริต ทุกคนมี พิรุธ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใครเห็นนะ หลายอย่างหลายอย่างนะ บอกไว้เลย
เอ๊ะสำเนียงคุ้น
เราผิดหรือเปล่าเราผิดหรือเปล่าเราอะ ฮะ มีอะไรผิดหรือเปล่า
ผมไม่เคยกับไอ้
อันนี้อะไรอันนี้ใครอันนี้ใคร อันนี้ใครอันนี้คือสื่อข่าวไหนนะ
ผมเป็นประชาชนที่นี่เพื่อนผมเป็นคนดี
ผมรู้เดี๋ยวกับเพื่อนไงอะไรก็เพื่อนอะไรก็เพื่อนไง ยืมเงินเพื่อนมาเหรอหรือไงฮะ บอกไงอันนี้ใครอันนี้ใคร อันนี้เนี่ยผิดเห็นไหมเห็นขนาดขาวไหม
อ่ะโอเคโอเคเลย
เอ้าหัวหน้าท่านสวัสดีครับ
พ่อว่านะ เรื่องนี้พ่อว่าค่อยๆเจรจากัน เอาเล่นกันต่อเลยพ่อมีแค่นี้ เอาพ่อมีแค่นี้ต่อเลย
นายกประยุทธ์ นายกประยุทธ์
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ อะไรเป็นอะไรกันนะ ทำไมตบมือชอบหรือไม่ชอบอะ อะไรกันนักหนาว่าประเทศชาติเราเจอจะก้าวไปข้างหน้า อะไรนักหนาว่าเฮ้ยผมเหนื่อยใจนะ เดินไปไหนเดินไหนก็มีใครบอกว่าออกเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่นะ แล้วทำไมผมไม่ออกแล้วมันเป็นไง นะ อะไรนักหนานะคุณแม่นะเป็นไง เศรษฐกิจเป็นไง ดีเปล่า อยู่ได้ไหม อยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็ย้ายไป เดี๋ยวก็ทุ่มไปโพเดียมเนี่ยอะไรเนี่ยก็โทษ นะขอบคุณมากแล้วกันเดี๋ยวพอใช้หรือเปล่าชิมต้องใช้เหรอ พอใช้ไหมนะไม่พอแล้วไงนะเมื่อก่อนนี่ก็มีอะไรเชลชวนชิม เดี๋ยวนี้ชิมต้องใช้ ปีหน้าเนี่ยก็ชดใช้ชัวร์ นะช่วยกันประเทศชาติจะได้ปล่อยไปแล้วคุณเป็นใครอะไร เรื่องเยอะเรื่องมากเลยฮะนะชีวิตประจำวันเหรอ เอาครอบครัวให้ดีก่อนแล้วค่อยมาอะไรกับผม นะเยี่ยมมาขอบคุณครับนะผมอยากให้ประเทศไทยนะโอเคขึ้นกว่านี้นะตอนนี้ก็โอเคแล้ว
โอเคเลยอ่ะ
โอเคแปลว่าอะไร นะจะตกลงนะ ไม่มีขึ้นเลยตกลงตกลงไม่อย่างเดียว ชอบใจยังไง ฮะหรือไปยังไงวะ โอ้โหเอ้ยแหมเดี๋ยวจริงๆเลยนะขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่เลือกผมมาเป็นนายกอีกหนึ่งสมัย
ใครเลือกอ่ะ
นี่ไง
รู้เลยเขาเลือก
เขาเลือกผมทั้งนั้นแหละนะ
เราโอเสียงดิ
ใครที่อยากให้ผมเป็นนายกต่อขอเสียงหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยฐานแน่เหลือเกิน ฐานอะไรฐานเสียงแน่เหลือเกิน เอาอีกทีนึงนะอีกทีนึงนะพลังเงียบไง ผมรู้ว่าทุกคนไม่กล้าหรอกนะไม่เป็นไรผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมใจดีนะใครอยากให้ผมเป็นนายกต่ออีกหนึ่งสมัยขอเสียงหน่อย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอาอีกทีนึงขออีกทีนึงนะ เอาใครอยากให้ผมไปไกลๆส้นตีนขอเสียงหน่อยครับ ไม่ออก พอเวลาอีก8 ปี เราจะทำให้ดีกว่าเดิม
ไอ้เหี้ย
ซื้อเรือดำน้ำนะ
เดี๋ยว ถ่ายทอดสดเลยชิบหาย
ลบเลย
ให้
ลบเลยนะ
กูอยู่นักเฟรมล่ะ
ลบเลยนะ
ลบไม่ทันไรเหี้ย เดี๋ยว เอาละกูอยู่เป็นเดี๋ยวกูไปเยี่ยม
พี่คนให้ผมเล่น พี่เธอดี <laughs>
เดี๋ยววันนี้
วันนี้ไงเพื่อน
ฉันจะขึ้นเฝ้าเจ้าแล้วแกอะ
เดี๋ยวจะไปหางานทำ
เอาเหรอ เฮ้ย ไอ้ตู้คนนี้ไม่เคยลืมแกแกชื่ออะไรวะ
แป้งฝุ่นไว้เพื่อน โอ้โหมึงไม่เคยลืมไงมึงยังจำชื่อกูไม่ได้
กูลืมมึงชื่อตู่ไง
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
โอเค เดี๋ยวเจอกันเพื่อน
เดี๋ยวเจอกัน
เพชรผมวิบปึ๊บวิบ
เกลียดเต้น
โอเคเพื่อนเจอกัน
เจอกัน
ทั้งสองก็แยกทางกัน ส่วนเจ้าตู่นั้นก็ขึ้นเฝ้า ปราสาทของอิสราเอล